ตอนที่315รสชาติของก้อนเมฆ วิถีชีวิตของชาวบ้านในหุบเขายังช่วยเพิ่มความมีชีวิตชีวาแก่ขุนเขาที่เคยอ้างว้างหมู่บ้านตลาดสะพานกังหันน้ำกระท่อมหรือศาลาก็ดูมีชีวิตชีวาไม่แพ้กันแม้จะขัดแย้งแต่ก็ดูเข้ากันได้อย่างไม่น่าเชื่อ โดยเฉพาะด้านองค์ประกอบซึ่งทำให้ติงหยูเฉิงยิ่งหลงไหลในภาพนี้ความสูงความลึกความราบเรียบวิธีจัดองค์ประกอบหลากหลายส่งผลให้ภาพดูมีมิติช่างเป็นวิธีการที่ล้ำลึกมาก ติงหยูเฉิงยิ่งมองยิ่งรู้สึกได้ถึงความยอดเยี่ยมของภาพเขาจึงเริ่มขยับมือขยับไม้ด้วยความเคลิบเคลิ้มพลางบ่นพึมพำกับตนว่าหุบเขาพันภูผาซ้อนทับสลับชั้นพืชพันธุ์เขียวชอุ่มกว้างใหญ่สุดสายตาวิเศษวิเศษเกินบรรยาย คล้ายว่าได้เจอเรื่องน่าตกใจจึงทำให้หลินจือเหยียนเบิกตากว้างมองติงหยูเฉิงทันทีชายผู้นี้เป็นอะไรคงไม่ได้เกิดบ้าขึ้นมาในเวลานี้หรอกกระมัง ติงหยูเจินอดยกมือกุมหน้าผากไม่ได้เฮ้อโรคคลั่งไคล้ในภาพวาดของน้องรองกำเริบอีกแล้ว น้องหลินไม่ต้องสนใจเขาหรอกพอเขาได้เห็นภาพวาดดีๆสักชิ้นก็มักจะเป็นเช่นนี้ติงหยูเจินเผยท่าทางเหนื่อยใจน้องสาวก็ไร้เดียงสาราวกับผ้าขาวเขาต้องคอยกังวลว่านางจะโดนคนชั่วหลอกลวง ส่วนน้องชายก็ไม่ได้เรื่องพอหลงไหลในสิ่งใดแล้วก็เหมือนเอาตัวเองไปอยู่ในภาพวาดและลืมเลือนทุกสิ่งรอบกายเฮ้อพี่ชายคนโตอย่างเขาคงไปติดหนี้ทั้งสองไว้เมื่อชาติที่แล้ว มาไม่ต้องสนใจจริงหรือขณะมองท่าทางของติงหยูเฉิงแล้วหลินจือเหยียนก็อดไม่ได้ที่จะถอยหลังออกไปสองก้าวเพราะกลัวว่าจะเจ็บตัวหากอีกฝ่ายควบคุมสติไม่อยู่ไปมากกว่านี้ ติงหยูเจินถึงขั้นพูดไม่ออกบอกไม่ถูก น้องรองไม่กัดคนรับประกันได้เลย เมื่อหลินจือเหยียนได้ทราบว่าติงหยูเจินเพิ่งเข้าพิธีสวมกวานและได้เป็นจู่เหรินแล้วดวงตาทั้งสองข้างจึงเต็มไปด้วยคำว่าเลื่อมใส จากนั้นก็เข้าไปขอคำชี้แนะจากอีกฝ่ายด้วยความกระตือรือร้นทันทีศิษย์พี่เจียงมีพรสวรรค์เป็นเลิศมุมมองดั่งหอคอยอันสูงตระหง่านทว่ามุมมองที่คุณชายใหญ่ไหใช้มองปัญหาดูเข้าถึงได้ง่ายและตรงกับความเป็นจริงของโลกมากกว่ากล่าวกันว่าการได้ฟังคำพูดดีกว่าอ่านตำรานานนับสิบปีการสนทนากับปัญญาชนย่อมได้ประโยชน์มากล้น ทางด้านหลินเว่ยเว่ยก็กำลังต้อนรับติงหลิงเอ๋อในห้องส่วนตัวติงหลิงเอ๋อสนใจฉากกั้นห้องนั้นมากลวดลายของดอกไม้สีฤดูกาลสีสันชัดเจนราวกับมีชีวิตจริงนางโน้มกายเข้าไปดูอย่างละเอียดแล้วถามว่าพี่หลินท่านเป็นคนปักเองหรือเทียบกับฉากกั้นนี้แล้วข้าไม่ควรนำพัดมามอบให้เลย หลินเว่ยเว่ยถือพัดไว้ในมือแล้วทำท่าเป็นหญิงงามคิ้วโค้งทว่าคลี่ยิ้มไม่เห็นฟันเจ้าไม่ต้องดูถูกตนเองหรอกแค่ถือพัดที่เจ้ามอบให้ข้าก็รู้สึกว่าเข้าใกล้การเป็นสตรีที่สง่างามขึ้นมากเลยฉากกั้นนี้ว่าที่แม่สามีของข้าปักให้ต่างหากมือหยาบกร้านทั้งสองข้างของข้าเรียนงานที่ประณีตเช่นนี้ไม่ได้หรอก ติงหลิงเอ๋อโดนแกล้งหยอกจนหัวเราะไม่หยุดเมื่อยื่นมือมาจับมือของหลินเว่ยเว่ยแล้ว นางก็ลูบบริเวณฝ่ามือนั้นพี่หลินมือทั้งสองข้างของท่านขาวเนียนและนุ่มราวกับปุยนุ่นถ้ามือท่านหยาบกร้านแล้วข้ามิต้องซ่อนมือไว้ใต้แขนเสื้อตลอดกาลเพราะไม่กล้าเอาออกมาให้ใครเห็นหรอกหรือ หลินเว่ยเว่ยมีนิ้วเรียวยาวข้อต่อของนิ้วก็สม่ำเสมอและยังแช่น้ำจากมิติน้ำพุวิญญาณบ่อยครั้งผิวจึงขาวเนียนละเอียดจุดจยกหากเป็นยุคอนาคตจะสามารถประกอบอาชีพนางแบบมือแฮนด์โมเดลได้แน่นอน ส่วนมือน้อยๆของติงหลิงเอ๋อมีสีขาวนิ่มอบอิ่มสัมผัสนุ่มมือไปหมดทำให้คนที่ได้จับแล้วอยากจับอีกครั้งแต่นางไม่พอใจในมือทั้งสองข้างของตนเพราะมือที่ดูดีในความคิดของนางน่าจะเป็นแบบมือของพี่หลินมากกว่า หลินเว่ยเว่ยกล่าวพร้อมรอยยิ้มมือทั้งสองข้างของข้าแค่ดูดีเท่านั้นเสื้อผ้าเย็บไม่เป็นลวดลายก็ปักไม่ได้ข้าอิจฉาเจ้ามากกว่าที่สามารถปักลวดลายได้งดงามเช่นนี้ ติงหลิงเอ๋อหยุดหัวเราะเราอิจฉากันไปอิจฉากันมาฟังเหมือนกำลังอวยกันเองไม่มีผิดดูท่าแล้วจะไม่มีใครสมบูรณ์แบบเพราะทุกคนล้วนมีข้อเสียเป็นของตน กินขนมกินขนมทันใดนั้นนกแก้วขนแหว่งก็บินเข้ามาแล้วร่อนลงที่ข้างตัวหลินเว่ยเว่ยจากนั้นก็เริ่มกระโดดไปมาอย่างอยู่ไม่สุข ติงหลิงเอ๋อฉวยโอกาสที่หงแดงไม่ทันระวังเพื่อจับตัวมันไว้ได้สำเร็จจับเจ้าได้แล้วยังกล้าพูดว่าข้าน่าเกลียดอีกหรือไม่ระวังข้าจะถอนขนที่เหลือของเจ้าทิ้ง ช่วยด้วยพยัคฆ์ร้ายราชสีห์ดุขายไม่ออกนกแก้วรู้ว่านางเป็นแขกของนายหญิงคนปัจจุบันจึงไม่กล้าทำร้ายได้แต่ตะโกนด่าด้วยความโมโหเท่านั้น ติงหลิงเอ๋อหัวเราะจนท้องแข็งอีกครั้งพี่หลินเหตุใดนกแก้วของท่านจึงผลัดขนในฤดูหนาวมันจะไม่หนาวตายหรอกหรือ หลินเว่ยเว่ยเคาะศีรษะนกน้อยเบาๆแต่มันกลับรู้สึกเหมือนโดนบีบคอต่อจากนั้นนางก็เอ่ยด้วยเสียงเรียบนิ่งขนบนตัวมันถูกเจ้าดำถอน เจ้าดำกำลังนอนอยู่ที่ประตูบ้านพอได้ยินเสียงเจ้านายพูดชื่อมันก็รีบวิ่งเข้ามาแล้วเอาศีรษะถูไถที่เท้าของเจ้านายหลินเว่ยเว่ยอุ้มมันขึ้นมาดูสินั่นเป็นผลงานชิ้นเอกของเจ้า เมื่อเห็นเจ้าดำแล้วหงแดงในมือติงหลิงเอ๋อก็แสดงท่าทางของศัตรูทันทีเจ้าหมาโง่รีบไสหัวออกไปเจ้าดำจึงแยกเขี้ยวขู่มันกลับ ติงหลิงเอ๋อตกใจพวกมันคงจะไม่ตีกันใช่หรือไม่ เจ้าดำกับขนแหว่งเปรียบเสมือนศัตรูคู่อาฆาตกันมาแต่ชาติปางก่อนพอเห็นหน้าก็จิกกัดกันแต่มีข้าอยู่ด้วยพวกมันไม่กล้าหรอกทันใดนั้นหลินเว่ยเว่ยก็ใช้สายตาปรามพวกมันทำตัวดีๆหน่อย นกแก้วรู้สึกน้อยใจทันทีข้าไม่ได้ชื่อขนแหว่งข้าชื่อหงแดง รอให้ขนของเจ้าขึ้นหมดทั้งตัวเมื่อใดค่อยเปลี่ยนมาเรียกหงแดงหลินเว่ยเว่ยเถียงกลับ เจ้าดำมุดศีรษะลงในฝ่ามือของเจ้านาย มันเองก็รู้สึกน้อยใจเช่นกันเพราะเมื่อก่อนตอนที่เจ้านกแก้วขนแหว่งยังไม่มาอยู่ด้วยมันเป็นสัตว์เลี้ยงตัวเดียวของเจ้านายถ้าไม่ใช่เพราะนกขนแหว่งตัวนี้มันคงไม่โดนถลึงตาใส่ต้องโทษนกขนแหว่งตัวเดียวเลยคราวหน้าต้องถอนขนมันให้หมดไม่ให้เหลือสักเส้น ดวงตาเปล่งประกายสีอำพันที่มีขนาดเท่าเมล็ดถั่วของเจ้าดำจ้องนกแก้วขนแหว่งด้วยความดุร้ายปราดหนึ่งหงแดงก็ไม่ยอมแพ้เพราะรีบทำท่าทางยั่วโทสะทันที ติงหลิงเอ๋อหัวเราะจนตัวงอพี่หลินมีเจ้าสองตัวนี้อยู่บ้านท่านจะต้องมีความสุขมากแน่ หลินเว่ยเว่ยตอบพร้อมรอยยิ้มใช่มีนกบินกับหมากระโดดทั้งวันเจ้ารอสักครู่ข้าทำขนมไว้จะเอามาให้เจ้าลองชิม วันนี้สิ่งที่หลินเว่ยเว่ยทำคือซูเฟลตัวขนมมีขนาดครึ่งฝ่ามือสีเหลืองทองท่าทางนุ่มนิ่มด้านบนโรยด้วยเมล็ดต้นเจินเมล็ดสนและผลไม้อบแห้ง เมื่อนำไปวางบนจานสีขาวดุจหิมะแล้วมันก็ดูสวยสะดุดตาเป็นอย่างยิ่ง ว้าว พี่หลินท่านทำเองหรือ เหตุใดท่านจึงบอกว่ามือหยาบกร้านเช่นนั้นจะสามารถทำขนมออกมาได้งามถึงเพียงนี้เชียวหรือ ติงหลิงเอ๋อกล่าวด้วยความตกใจ หลินเว่ยเว่ยคลี่ยิ้ม อาจเพราะข้าเป็นนักกิน ดังนั้นจึงชอบเรียนทำของเหล่านี้มาลองชิมกันเถิด เช่นนั้นข้าไม่เกรงใจแล้ว ติงหลิงเอ๋อเป็นตัวเองได้แบบสุดๆหลังล้างมือแล้วนางก็บิซูเฟลเข้าปาก ทันใดนั้นดวงตากลมโตก็เปล่งประกายนุ่มฟูพอเข้าปากก็ละลายทันทีรสชาติเหมือนก้อนเมฆบนท้องฟ้า หลินเว่ยเว่ยโดนความน่ารักของนางทำให้อารมณ์ดี พูดราวกับเจ้าเคยกินก้อนเมฆมาก่อน ติงหลิงเอ๋อหัวเราะด้วยความเขินอาย ไม่ว่าอย่างไรก็ฟูนุ่มแล้วก็อร่อยมาก พี่หลินนักกินหมายถึงอันใดหรือ